กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เรื่องเครื่องดื่มที่ผม คิดไม่ถูกนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นผมก็ได้เป็นพิเศษใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ได้ถามเพื่อนว่า ผมเออผมจะเล่าได้เลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมไปเจอมุกไข่เรืองแสงมานะครับ คือตอนตอนเย็นใช่ไหมครับ ผมไปผมเลิกเรียนเสร็จปุ๊บ เพราะว่าตอนเย็นนี่ ผมจะสอน ผมจะต้องไปเรียนพิเศษอยู่ในอยู่ที่โรงเรียนของผม ผมก็ได้ไปซื้อมา ผมก็ไปซื้อไอ้เจ้านี่มาครับ ท่านผู้ชมคงรู้จักดีนะครับ มันคือ MountainDEW นะครับ คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าผมก็ได้คุยกับเพื่อน ผมก็ขึ้นไปเรียนพิเศษตามปกติใช่ไหมครับ แต่ก็เบรกคุยกับเพื่อนสักนิดหน่อย พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ผมยังไม่เข้าเรียนครับ คือวันนั้นผมนึกคือผมไม่เชื่อครูก่อนแล้วค่อยเข้ามาใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะไปเก็บของก่อน ซึ่งผมก็เดินไปเก็บตามปกติครับ ผมก็ของวางไว้หน้าห้อง แล้วก็เดินเข้าไปตรงหน้าหน้าชั้นเรียนก็บอกว่า เออมีเอกสารเหลือไหมครับ เขาก็บอกว่าไม่เหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทวงใช่ไหมครับ ผมก็นั่งไป ผมก็เดินไปข้างหลังใช่ไหมครับ ซึ่งห้องเออเอาพี่ไปครับ มันจะมีประมาณสามแถวเอ้ยสามสี่แถว แถวข้างหลังนี่จะประมาณมีห้าหกตัว แต่ว่าแถวหน้านี่จะมีประมาณสามแล้วก็ข้างๆอีกสองแล้วก็มาข้างหลัง อีกนิดนึงเพื่อก็จะคือหลังจากผมก็ไปนั่งเกือบหลังสุดครับ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าไอยเรศธรรมวิเศษไหมครับ ผมก็นั่งดื่มไปประมาณอึกสองอึก ผมก็รู้สึกว่ามันอร่อย ผมก็กินไปแบบตามภาษาคนนะครับง่ายๆนะครับ ผมก็กินไป สมมติไอ้เรศเขาก็หันมาว่า เฮ้ย เอ้ MountainDEW เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มหลอกลวง ผมถามว่าทำไมล่ะ ผมก็คำถามที่ผมก็งงนะคะ ผมงงเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าทำไมอ่ะ มันก็อร่อยไม่ใช่เหรอ เขาว่า คือผมรู้สึกผมเครียดมากครับ คือผมก็ตลกอยู่นิดนึงครับ กูผมก็ไปใช่ไหมครับ ผมก็กิน เขาก็บอกว่า กินแล้วไข่มันเรืองแสง ผมแบบ ไม่รู้จะพูดไงดีอะครับ พูดจริงนะครับ ซึ่ง MountainDEW เนี่ย คุณเคยเห็นโฆษณาไหมครับ ที่มันเป็นแบบมันจะมีขวดใหญ่ๆมาขวดหนึ่งใช่ไหมครับ ที่มันอยู่บนตึก แล้วฝามันก็แตกมาแล้วจะมีขวดประมาณสามขวดมาให้พวกมันให้ให้คนที่ถ่ายอยู่ประมาณสามคนใช่ไหมล่ะครับ มันก็กินไปประมาณสองคน อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้กิน มันก็ถามว่า เฮ้ย ไปไหน ใช่ไหมล่ะครับ คือ สมเครียดมากเลย คือเขาถามว่าไข่มันเรืองแสงได้ คือว่ามันเรืองแสงไงครับ มันเป็นเครื่องดื่ม ไม่ใช่ยา ผมก็งงกับไอ้มุกไข่เรืองแสงครับ ผมก็ไปพูดให้เพื่อนฟังครับ เพื่อนที่เพื่อนสนิทเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เฉยครับ ผมก็พูดเขาฟังว่าเฮ้ย ไอ้อะไรอ่ะมันพูดว่า ไอ้มุกไข่เรืองแสงอ่ะ มึงว่าไหมโคตรตลกอ่ะมันก็บอกว่าเออผมก็ไปบอกเพื่อนว่าเออ คือมันมันถามกูได้ว่าเออ คือมึง มึงซื้อกูกูซื้อแบทเทิลดิวมา กูก็ไม่นั่งกินอยู่สองสามอึก แล้วไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนกูอ่ะมันก็ถามว่าไอ้ไอ้อ่ะมันถามกูว่า เฮ้ยอามันไปขึ้นหนึ่งหลอกลวง กินแล้วไข่มันเรืองแสงมันกลับไปบ้านไปเปิดไข่ดูมันไม่เห็นมันเรืองแสงตรงไหน นะ ผมก็งงมาก ซึ่งชีวิตผมนั้น ผมไม่รู้จะพูดไงอะครับ ว่าจริงๆมุกโคตรจะไรอะ จริงๆนะครับ เราจะมาทดสอบกันนะครับ ซึ่ง Battle Mountain Dew ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ <laughs> ทำไม่เฉยๆครับแต่ดูให้ดูให้แค่ขำๆนะครับอย่าไปทำตามคันอย่าไปทำตามกันนะครับ เดี๋ยวแม่งก็มาด่าผมว่า อุ้ยไอ้อาร์มพูดอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็ถ่ายแค่ตลกเฉยๆครับ งั้นขอเวลาไปปิดไฟกับแป๊บนึงนะครับ อาจใช้เวลาไม่นานนะครับ หนึ่งนะครับไปปิดไฟ โอเคโอ โอเคครับผมได้ไปปิดไฟเรียบร้อยนะครับเรามาดูเครื่องดื่มเครื่องนี้กัน โอ้ นะครับ แป๊บหนึ่งผมไปปิดผมไปลดแสงลงมานะครับ นะครับผมได้ลดแสงลงแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับว่ามันจะเรืองแสงไหม จริงๆ What the fuck โดนอะไรวะ นี่ใช่ไหมวะ ครับ ลอง power power server ดู สรุปก็คือมันเรืองแสงครับ ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า มันเกี่ยวกับใครยังไง นะฮะ ถามหน่อยคิดไปถึงไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะฮะ คือผมคิดอย่างหนึ่งครับว่าคุณคิดไปถึงไหน มันก็แค่เครื่องดื่ม มันไม่ใช่ยา มึงจะคิดไปถึงไหนกับไอ้เครื่องดื่มเนี่ยนี่ มันกินให้อร่อย ไม่ใช่กินแล้วไม่ไข่เรืองแสงกันไปหมดนะ ที่ได้พูดมานี้นั้นก็แค่ขำๆครับ คุณอย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดลึก อย่าคุณคิดว่ากินแล้วหำมันเรืองแสงนี่ อย่าไปคิด นะครับ ถ้าผมพูดอะไรที่มันเกินความเป็นจริงนั้นก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขออย่างเดียวครับ YouTube ครับ อย่าแบน อย่าแบนอย่าง อย่าแบนครับ ขออย่างเดียวอย่าแบน อย่าแบน channel ผม ผมขอร้องครับ ขออย่างเดียวครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาพามุกขำๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ กับเครื่องดื่ม MountainDEW นะครับ ซึ่ง MountainDEW นี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ นะ ก็ถ่ายให้มันขำๆเฉยๆครับ ก็แล้วแต่ผู้ผู้ชมครับ ถ้าไม่ขำอย่ามาด่าเลยผมนะครับ เราจะเล่นโหดแม่เลยครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีอะไรมากครับ ขอจบ การหาคลิปขำๆครับ ไม่ขำก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าชอบมากก็กด subscribe นะครับ ผมก็จะได้ออกคลิปอื่นๆได้มานะครับผม อาจจะยุ่งหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมต้องเรียน นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ